ผลมวยโลกศึกรวมเข็มขัดแชมป์สี่สถาบันหลักพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ นาโอยะ อิโนอุเอะกับมาลอน ทาปาเลสผลปรากฏว่านาโอยะ อิโนอุเอะเอาชนะ knock มาลอน ทาปาเลสไปได้ในยกที่สิบกลายเป็นแชมป์โลกหนึ่งเดียวของพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์สำหรับรูปเกมการชกเริ่มเกมยกแรกทั้งสองฝ่ายยังคงดูฟอร์มกันมีการยิงหมัดจากวงนอกเป็นระยะเข้ายกที่สองทั้งสองขยับเร็วขึ้นทาปาเลสมีจังหวะลื่นส่วนนาโอยะ อิโนอุเอะยิงหมัดเร็วขึ้นแต่ยังไม่โดนจังๆยกที่สามนาโอยะได้หมัดชุดสวยๆช่วงกลางยกนาโอยะเองเริ่มมีลูกหลอกล่อดูมั่นใจขึ้นแต่ทาปาเลสก็ไม่ยอมพยายามเดินลุกคืนบ้างท้ายยกนาโอยะเดินเกมลุกแต่ไม่มีอะไรยกที่สี่นาโอยะ อิโนอุเอะออกมาด้วยความมั่นใจยิงหมัดเข้าใส่มาลอน ทาปาเลสแต่ทางทาปาเลสก็อัปคัตคืนช่วงกลางยกเริ่มขยับเข้าใกล้กันทั้งสองโจมตีด้วยหมัดเข้าลำตัวปลายยกนาโอยะฮุกซ้ายเข้าหน้าหลังจากนั้นนาโอยะก็รัวหมัดซ้ายขวาจนทางมาลอน ทาปาเลสนั่งคุกเข่าลงไปกรรมการนับถึงแปดและคังหมดยกทันทียกที่ห้านาโอยะ อิโนอุเอะออกยิงหมัดซ้ายขวาทั้งบนและล่างมาลอน ทาปาเลสพยายามตอบโต้มีโดนบ้างจนทางนาโอยะออกอาการช่วงกลางเกมทั้งคู่แลกหมัดกันนาโอยะดูช้าลงไปจนหมดยกยกที่หกมาลอน ทาปาเลสพยายามดันนาโอยะเข้ามุมแต่ทางนาโอยะก็ตอบโต้เป็นระยะช่วงท้ายยกนาโอยะเดินเกมลุกบ้างยิงหมัดเข้าจังๆหลายครั้งแต่ทาปาเลสก็ป้องกันได้เป็นอย่างดียกที่เจ็ดทาปาเลสเดินลุกก่อนนาโอยะถอยไปรอบๆท้ายเกมไม่มีจังหวะสวยๆอะไรยกที่แปดทั้งคู่แลกหมัดกันในระยะใกล้ๆแต่ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรช่วงท้ายยกนาโอยะพยายามเดินเกมลุกบ้างแต่ไม่โดนจังๆยกที่เก้านาโอยะพยายามชิงยิงหมัดที่เร็วขึ้นทาปาเลสยังคงป้องกันเป็นอย่างดีปลายยกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยกที่สิบมาลอน ทาปาเลสเริ่มเดินเร็วขึ้นแต่ไม่นานก็โดนหมัดขวาเข้าจังๆถึงสองหมัดทำให้มาลอน ทาปาเลสนั่งคุกเข่าลงไปกรรมการเข้าไปนับถึงสิบทำให้ทางนาโอยะ อิโนอุเอะกลายเป็นแชมป์โลกหนึ่งเดียวของรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นั่นเอง